สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาเที่ยวน้ำตกไทรโยคน้อยกันนะครับผมนี่ เจอรถไฟคันนี้ก็รู้ได้เลยนะครับ โอเค จะเป็นยังไงไปรับชมกันครับ ทางนี้คือด้านบน นี่ ด้านบนของน้ำตกไทรโยคน้อยนะครับ มันก็จะประมาณนี้แหละ เป็นลานโล่งๆเลยไม่มีนักท่องเที่ยวขึ้นมาข้างบน ไม่รู้ว่าวันเสาร์อาทิตย์เขาขึ้นมาหรือเปล่า นะครับ มีศาลานี่มานั่งนอนชิวๆได้เลยนะ มีสองศาลานะครับ แล้วก็มีโต๊ะ อีกหนึ่ง นี่คือด้านบนนะครับ อุ้ยด้านบนสวย นี่คือด้านบนของน้ำตกไทรโยคนะครับ นี่ ด้านบนสวยนะครับ แต่ตรงนี้ห้ามลงไปนะ เพราะอันตรายนะครับผม ช่วงนี้ และนี่คือถนน และนี่ก็ฝาย ฝายน้ำ <laughs> นี่คือ น้ำตกไทรโยคน้อย ต้นกำเนิด ต้นกำเนิดคือตรงนี้ นี่ต้นกำเนิด มา มาทางนี้นะ นี่คือฝายบริหารจัดการน้ำ เห็นด้านบนก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน <laughs> นะ น้ำตกที่สวยอยู่ข้างล่างนะครับผมนี่ไง จุดกำเนิดของน้ำตกไทรโยคน้อยนะครับผม และนี่ก็คือทางขึ้นทางลงของ ชั้นบนน้ำตกไทรโยคน้อยนะครับ ไม่ค่อยชันเท่าไหร่นะครับ แต่ก็พอหอบ นี่ โอเค แต่ที่ตอนขึ้นมาไม่ได้ถ่ายนะครับ ห่วงแต่หอบอยู่เหนื่อย นี่ ตรงนี้ทางขึ้นก็ขึ้นตรง ท้ายกระบวนรถไฟอันเล็กนี่นะครับผมมีทางขึ้นอยู่ ขึ้นก็ไม่ไกลมากนะครับ ไปนั่งข้างบนก็ชิวๆนะถ้าสำหรับใครที่เอ่ออยากจะมานั่งสวีทนะ กันสองต่อสองวันธรรมดาข้างบนเงียบมากนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมถ้าใครจะมาก็เชิญมาได้เลยนะครับผม